ได้แก่หมายเลขอะไรครับ หมายเลข แปดครับ นางสาววรนิษฐาจิตทเนศหรือน้องยิมนั่นเองแสดงความยินดีด้วยนะ
เอา <laughs>
ยินดีด้วยกับน้องยิมนะคะนั่นหมายความว่าน้องไอซ์หรืออริสาซื่อสัตย์หมายเลขสิบห้านะคะจะรับตำแหน่งรอง
หนูก็เป็นหนูก็ขำตัวเองด้วย
ที่คนปีก่อนไง
อันดับหนึ่งนางงามสวนนกชัยนาทประจำปีนี้
เออ ปีที่แล้ว
ต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณจิตนายิ่งทวีลาภาสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดชัยนาทนะครับให้เกียรติมอบสายสะพายและมอบเงินรางวัลครับ
และโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญคุณพันนีงามขำรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะคะมอบโล่รางวัลและช่อดอกไม้ให้กับสาวงามรองอันดับหนึ่งของเราค่ะ
เรียนเชิญนะครับ น้องทิพภาวีสุพนครนางงามสวนนกชัยนาทประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับให้เกียรติ
เออ
ที่มาแล้ว
มอบมงกุฎ
นะเออ
เกียรติยศฝังเพชรนะครับให้กับ
มอบให้เขาเหรอ
น้องยิมครับณเวที
เออเนี่ย
เออ
ครับแล้วก็
สวยเนาะ
ไอ้จิ๊กสวย
ต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับ
เออจริง
จริงๆว่ะ
คุณพิมวิมล
ว่ะ
ค่ะ
ถาวรสถิต
โคตร
เออ
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาทครับให้เกียรติมอบสายสะพายครับเรียนเชิญครับ
สวยเลย <laughs>
สวยกว่าคนนี้อีกดูนะคนบอก
สูง
จากเกียรติยศแล้ว
ค่ะ
สูง
โอกาสแล้วยังมีเงินรางวัลถึง
มันสูงมันสง่า
สองแสน บาท
เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
สง่า
และต้องขอเรียนเชิญนะครับ
นู่นน่ะ
อ่าแล้วไม่มีอำลาตำแหน่งเหรอ
คุณอนุสรณ์นาคาสายนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทครับขึ้นมอบเงินรางวัลครับและขอเรียนเชิญนะครับคุณ
ค่ะ
นี่เขาหน้าเหมือนอ้ำพัชราภาเลยนะ
กำธรถาวรสถิตครับผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท
อืมไม่คือเลย
ไม่ไม่
ครับมอบโล่รางวัลครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ต้องกลางวันกลางวันอันนี้มันอาจจะไม่เหมือน
เชิญค่ะ
และช่วงนี้ต้องขอกราบเรียนเชิญครับคุณสุมาพรแสงทองอดีตมิสทีน
ถามแม่ดิแม่เห็นแล้ว
ถ่ายรูปคู่
ไทยแลนด์
อืม
เป็นผู้มอบช่อดอกไม้ให้กับน้องยิมครับ
ดูยี่ที่เขาแต่งตัว
กับภาพที่สวยงามมากๆเลยบนเวทีแห่งนี้นะ
จบ
จบ
ครับ